ครับก่อนอื่นก็ขอกราบสวัสดีท่านผู้ชมที่รับชมทางช่องแสงเทียนนำทางนะครับ ซึ่ง วันนี้นะครับเราก็มาพบกันอีกเช่นเคยครับ หลังจากที่ห่างหายกันมา 2-3 วัน เนื่องจากแสงเทียนครับติดภารกิจสำคัญครับที่ต้องไปทำที่ต่างจังหวัด สำหรับวันนี้เราก็มาพบกันอีกเหมือนเดิม จึงอยากจะมาแนะนำเหรียญที่น่าสะสมนะครับ ซึ่งวันนี้ครับแสงเทียนนำทางยกตัวอย่างเหรียญ กระสาบครับมา1ชนิดนะครับ ซึ่งเป็นชนิดละ1บาทนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่น่าสะสมมากๆนะครับ จึงอยากจะมาแนะนำข้อมูลให้พี่ๆน้องๆครับ นักสะสมเหรียญที่เป็นนัก สะสมเหรียญรุ่นใหม่นะครับ ได้มีข้อมูลครับ ได้รับทราบข้อมูลในการศึกษาเกี่ยวกับเหรียญกระสาบของไทยนะครับ ว่า มีลักษณะความเป็นมาเช่นไรนะครับ ว่า มีความน่าสะสมเพียงใดนะครับ ก่อนอื่นนะครับ ก่อนจะมาเข้าเรื่องราวสาระดีๆเกี่ยวกับเหรียญ10เหรียญ1บาทนะครับ ทั้ง4เหรียญนี้นะครับ เราก็มาขอกำลังใจโดยการกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งติดตามทางช่องของเรานะครับ นั่นก็คือช่องแสงเทียนนำทางนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจในการหาข้อมูลดีๆ มาฝากพี่ๆน้องๆได้รับชมกันนะครับ เรามาเริ่มกันที่เหรียญแรกนะครับ นั่นก็คือเหรียญ1บาทนะครับ ปีพ.ศ. 2543 นะครับ ซึ่ง เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญนะครับ ว่าจะ ข้อมูลของเหรียญว่าจะเป็นเช่นไรนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ เป็นเหรียญ กระสาบนะครับ ชนิดคิวโปนิกเกิลนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่1บาท ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ 20 มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 3.4 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวา ส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูสิตาภรณ์ฉลองพระองค์ครุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับ ข้อมูลด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนนะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ถัดลงมาครับก็จะเป็นปีพ.ศ. ที่ผลิตนั่นก็คือปีพ.ศ.
2543 นั่นเองนะครับถัดลงมาครับก็จะเป็นเลข1ไทยและเลข1อาราบิกนะครับ โดยที่จะมีข้อความคำว่าบาทนะครับอยู่ปิดท้ายที่เลข1อาราบิกนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นปีพ.ศ. 2543 นี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่468 ล้านนะครับ 610,000 เหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะมากๆนะครับเป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับนักสะสมเหรียญที่เป็น นักสะสมรุ่นใหม่นะครับอยาก รู้ข้อมูลกันครับว่าควรจะเริ่มสะสมเหรียญที่ มีลักษณะที่ยอดผลิตที่เยอะๆก่อนนะครับเนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่หาค่อนข้างจะง่ายนะครับมียอดผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับเหรียญรุ่นปีพ.ศ. 2543 นี้นะครับ ราคาประเมินอยู่ที่เหรียญละ25 บาทนะครับซึ่งเป็นราคาที่ ยังไม่ค่อยแรงนะครับสำหรับเหรียญชนิด1บาทนะครับเนื่องจากว่า ยังไม่เป็นที่นิยมของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญโดยทั่วไปนะครับ แต่ถ้าจะให้เป็นที่นิยมจริงๆนะครับสำหรับรุ่นเหรียญ1บาทนะครับ แนะนำให้ไปดูที่เหรียญ ที่มีลักษณะพิเศษนะครับซึ่งจะมีลักษณะพิเศษยังไงพี่ๆน้องๆก็น่าจะทราบข้อมูลกันดีอยู่แล้วนะครับราคาอาจจะ พุ่งขึ้นถึงเหรียญละ100 200 300 บาทหรือว่าอาจจะเป็น 400-500 บาท ขึ้นไปก็ได้นะครับสำหรับเหรียญรุ่น1บาทนะครับขึ้นอยู่กับว่าปีพ.ศ.ที่ และก็จำนวนยอดผลิตนะครับที่หา เป็นเหรียญที่ติดลำดับหรือเปล่านะครับ เรามาดูกันที่เหรียญต่อไปนะครับ นั่นก็คือเหรียญรุ่นปีพ.ศ. 2544 นะครับ เหรียญรุ่นนี้ครับเป็นอีกรุ่นหนึ่งครับที่อยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆครับที่เป็นนักสะสมเหรียญรุ่นใหม่นะครับ ได้รับทราบข้อมูลกันนะครับ เรามาดูข้อมูลกันนะครับ เป็นเหรียญกระสาบครับชนิดคิวโปนิกเกิลนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่1บาทครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ20มิลลิเมตรนะครับน้ำหนักอยู่ที่ 3.4 กรัม ด้านหน้าครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดช ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์ครุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดชนะครับส่วนด้านซ้ายนะครับก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับ ด้านหลังนะครับก็จะคล้ายๆกันครับกับปีพ.ศ. 2543 นะครับก็จะเป็น รูปวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับบริเวณขอบเหรียญเบื้องบนนะครับก็จะมี ตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ ถัดลงมาครับก็จะเป็นปีพ.ศ. ที่ผลิตนั่นก็คือปีพ.ศ. 2544 นั่นเองนะครับ สำหรับรุ่นเหรียญรุ่นปีพ.ศ. 2544 นี้นะมียอดผลิตอยู่ที่ 385 ล้านนะครับ 140,000 เหรียญนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญที่มียอดผลิตมาค่อนข้างจะเยอะนะครับเนื่องจากว่าอยากจะแนะนำเหรียญรุ่นนี้นะครับ เป็นเหรียญที่หาสะสมค่อนข้างง่ายนะครับ เหมาะสำหรับผู้ที่เป็นนักสะสมเหรียญรุ่นใหม่นะครับ ถ้ายังไม่รู้ที่จะสะสมเหรียญยังไง หรือว่า อยากจะสะสมเหรียญที่หายากแต่ไม่มีนะครับ แสงเทียนแนะนำให้ไปดูที่เหรียญที่มี ยอดผลิตค่อนข้างจะเยอะนะครับ ไม่ว่าจะเป็นเหรียญรุ่นไหนนะครับ น่าสะสมทั้งนั้นนะครับสำหรับเหรียญของในหลวงรัชกาลที่ 9 ของเรานะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับ เหรียญรุ่นนี้ราคาประเมินไว้อยู่ที่เหรียญละ 20 บาทนะครับ ซึ่งเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่ราคาก็ยังไม่แรงนะครับ แต่ มีการคาดการณ์กันไว้นะครับ เหรียญกษาปณ์ รุ่นชนิด 1 บาทหรือ 5 บาทหรือ 10 บาทครับของในหลวงรัชกาลที่ 9 ครับ อีกไม่เกินปี 2 ปี ราคาอาจจะพุ่งสูงขึ้นอีกหลายเท่าตัวนะครับ เนื่องจากว่า ทางกรมกษาปณ์นะครับ ได้มีการเรียกเก็บ คืนเหรียญกษาปณ์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ไปเป็นบางส่วนแล้วนะครับ ไม่แน่ไม่นอนนะครับ ยอดผลิตที่แสงเทียนรายงาน บอกกล่าวให้พี่ๆน้องๆนะครับ นักสะสมได้ รับทราบกันข้างต้นนี้นะครับ อาจจะมีไม่ครบแล้วก็ได้นะครับ อาจจะเรียกเก็บคืนไปเยอะแล้วนะครับ ซึ่งราคาก็น่าจะสูงขึ้นกว่าเดิมอีกหลายเท่าตัวนะครับสำหรับอีกไม่เกินปี 2 ปีนี้นะครับ เรามาดูกันอีกเหรียญหนึ่งนะครับ ซึ่งเป็นเหรียญปีพ.ศ. 2537 นะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญนะครับ ข้อมูลของเหรียญนะครับ ก็จะคล้ายๆกันนะครับ กับเหรียญปีพ.ศ. 2543 และปี 44 นะครับ นั่นก็คือนะครับ เป็นเหรียญกษาปณ์ครับ โลหะ สีขาวครับ หรือคิวโปนิกเกิลนะครับ ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่ 1 บาทนะครับ ขนาดเส้นผ่าศูนย์กลางครับ 20 มิลลิเมตร น้ำหนักอยู่ที่ 3.4 กรัมนะครับ ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวาส่งเครื่องบรมขัตติยราชภูษิตาภรณ์ ฉลองพระองค์ครุย ภายในวงขอบเหรียญด้านขวานะครับ จะมีข้อความเขียนไว้ว่าภูมิพลอดุลยเดช ส่วนด้านซ้ายนะครับ ก็จะมีข้อความเขียนไว้ว่า รัชกาลที่ 9 นะครับ ส่วนตรงวงขอบนอกนะครับ จะเป็นรูปเฟืองนะครับ เรามาดูข้อมูลด้านหลังกันต่อนะครับ ด้านหลังนะครับก็จะเป็นวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนนะครับ ก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับ และก็ถัดลงมาครับก็จะเป็นปีพ.ศ.ที่ผลิตนั่นก็คือปีพ.ศ. 2537 นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นปีพ.ศ. 2537 นี้นะครับ มียอดผลิตอยู่ที่ 475 ล้านนะครับ 200,000 เหรียญนะครับ ซึ่ง เป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะมากๆนะครับ จึงเป็นอีกเหรียญหนึ่งครับอีกแนวทางหนึ่งที่อยากจะแนะนำให้ท่าน ที่กำลังคิดจะเริ่มสะสมนะครับหรือว่าเป็นนักสะสมเหรียญรุ่นใหม่ที่ยัง ไม่รู้ว่าจะสะสมเหรียญแบบไหนก่อนนะครับ แนะนำนะครับ ให้สะสมเหรียญที่มียอดผลิต เยอะนะครับเนื่องจากว่าเป็นเหรียญที่หาง่ายนะครับ เราสามารถได้พบเจอ เหรียญรุ่นนี้นะครับได้ ตามสถานที่ทั่วไปนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับเหรียญรุ่นปีพ.ศ. 2537 นี้นะครับ ราคาประเมินจะอยู่ที่เหรียญละ25 บาทนะครับซึ่งก็ยังไม่แรงเท่าที่ควรนะครับ ถ้าอยากจะได้เหรียญที่มีราคาแรงมากกว่านี้นะครับ แสงเทียนอยากจะแนะนำให้ไปดูเหรียญที่มีลักษณะพิเศษนะครับซึ่งอาจจะเป็นเหรียญที่มีเนื้อเกินนะครับ ขอบซ้อนขอบเบื้อนตัวหนังสือเบอร์อะไรอย่างเงี้ยตัวหนังสือซ้อน เนื่องจากว่าอย่างกำลังเป็นที่นิยมนะครับของกลุ่มคนนักสะสมเหรียญนะครับสำหรับเหรียญที่มีลักษณะพิเศษ ราคาก็อาจจะ ถ้าเป็นเหรียญบาทนะครับราคาก็อาจจะเป็น100 200ถึง300นะครับขึ้นอยู่กับว่า เหรียญของท่านที่มีนั้นนะครับ จะ มีลักษณะความสวยงามนะครับและปีพ.ศ. ที่ผลิตหรือว่าเป็นเหรียญที่ติดลำดับนะครับ เรามาดูกันที่เหรียญสุดท้ายนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ นั่นก็คือเหรียญปีพ.ศ. 2547 นะครับ เป็นอีกเหรียญหนึ่งนะครับที่อยากจะแนะนำเนื่องจากว่า เหรียญรุ่นปีพ.ศ. 2547 นี้นะครับมียอดผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะนะครับแต่ ก็น่าสะสมมากๆนะครับเนื่องจากว่ารายละเอียดของเหรียญค่อนข้างจะชัดเจนนะครับ เราก็มาดูข้อมูลของเหรียญข้อมูลของเหรียญจะคล้ายๆกันนะครับกับ3เหรียญที่รายงานมาเบื้องต้นแล้วนะครับนั่นก็คือ เป็นเหรียญกระสาบนะครับ ประเภทหมุนเวียนนะครับชนิดคิวโปนิกเกิล ราคาหน้าเหรียญอยู่ที่1บาทครับขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง20มิลลิเมตรน้ำหนักอยู่ที่ 3.4 กรัม ด้านหน้านะครับก็จะเป็นพระบรมรูปพระบาทสมเด็จพระปรเมนทรมหาภูมิพลอดุลยเดชนะครับ ผินพระพักตร์ไปทางเบื้องขวานะครับ สำหรับวงขอบนอกนี้นะครับก็จะเป็นรูปเฟืองนะครับ ข้อมูลด้านหลังกันต่อเลยนะครับด้านหลังครับก็จะเป็นวัดพระศรีรัตนศาสดารามนะครับ บริเวณขอบเหรียญเบื้องบนครับก็จะมีตัวอักษรที่เขียนไว้ว่าประเทศไทยนะครับและถัดลงมาก็จะเป็นปีพ.ศ. ที่ผลิต นั่นก็คือปีพ.ศ. 2547 นั่นเองนะครับ สำหรับเหรียญรุ่นปีพ.ศ. 2547 นี้นะครับมียอดผลิตอยู่ที่903 ล้านนะครับ 964,000 เหรียญนะครับซึ่งเป็นยอดผลิตที่ถือว่าเยอะ มากๆนะครับสำหรับ4เหรียญที่รายงานมานี้ครับเยอะกว่า อาจจะเป็นอีกเท่าตัวหนึ่งนะครับของบางรุ่นนะครับ จึงอยากจะแนะนำให้พี่ๆน้องๆนะครับ ได้ หาสะสมกันนะครับสำหรับเหรียญรุ่นนี้ เนื่องจากว่าเหรียญที่เป็นยอดผลิต มียอดผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะเหรียญที่หาง่ายนะครับ เราสามารถพบเจอตามสถานที่ทั่วไปนะครับ ไม่ว่าจะเป็นร้านค้าตลาดหรือ ตามวินมอเตอร์ไซค์นะครับ ตาม กระเป๋ารถเมล์เก็บไว้นะครับ ก็น่าจะมีอยู่ค่อนข้างจะเยอะนะครับ สำหรับราคาที่ประเมินไว้นะครับเหรียญรุ่นนี้ราคาอยู่ที่ เหรียญละ15 บาทนะครับ ซึ่งราคาก็ยังไม่แรงครับ เนื่องจากว่ามียอดผลิตออกมาค่อนข้างจะเยอะนั่นเองนะครับ หาง่ายนะครับ เอาละครับสำหรับคลิปนี้นะครับ เราก็มีข้อมูลดีๆมาฝากพี่ๆน้องๆกันเพียงแค่นี้นะครับ ถ้าชอบคลิปของเราก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ที่สำคัญครับอย่าลืมกดกระดิ่งติดตาม ท่านจะไม่พลาดข้อมูลที่เราอัปเดตมาให้ท่านรับชมกันทุกวัน สำหรับคลิปนี้นะครับ แสงเทียนนำทาง สวัสดีครับ